ไม่รู้ว่าทำยังไงด้วยซ้ำ
สักวันจะเป็นหมี
เขาบอกว่า อะไรอ่ะ This will create a matte wool effect. The more you poke, the more you mat and dense the wool become. Repeat this process create the bear head. To create a body, wrap a brown felt around polystyrene shape and hold in place. ทำไงก็ไม่รู้ ยังคงจิ้มอยู่เรื่อยๆ ใช่เปล่าก็ไม่รู้นะ นี่คือโป๊กอยู่ บอกให้โป๊ก วันนี้มีกิจกรรมใหม่มาทำ ระหว่างวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ในวันฝนตกนะคะ เป็นกิจกรรมฆ่าเวลาที่แท้จริง ที่แท้จริงเลยอะ คือถ้าไม่ว่างจริงก็คือจะไม่ทำอันนี้ เราไปเห็นที่ร้าน The Work มา มันมีอันนี้ขาย ก็คือ Create Your Own Bear สร้างหมีขึ้นมา Needle felting Kit ก็ไม่รู้มันคืออะไร พอหันดูด้านหลัง เขาก็บอกว่ามันเป็นคิตสำหรับทำหมี มีขนแกะ มีโครงโพลีสไตรีน แล้วก็มี เอ่อ felting needle ก็คือเป็น เป็นตัวเข็ม พอแกะออกมาก็มีขนแกะ นุ่มๆ นุ่มมาก เราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงใช่ไหม ว่ามันแบบ เอ๊ะ มันจะทำให้เป็นรูปเป็นร่างได้ไง วิธีก็คือง่ายมาก เอาโฟมออกมาก่อน แบบเนี้ย อืม แล้วก็เอาขนแกะมาแรปรอบๆ อืม ส่วนนี้ที่เรากำลังทำก็คือหัวหมี วิธีทำก็คือทิ่มไปเรื่อยๆ ในทิศทางเดียวกัน ระหว่างที่เราทำไปอย่างเงี้ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ matte wool effect คือขนแกะมันจะเข้าไปพันกัน แล้วก็จะทำให้แน่นขึ้น แพ็คขึ้น อย่างเงี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เหมือนเป็นการทำอะไรที่ เหมาะกับการนั่งคิดอะไรบางอย่างก็นั่งทำไปด้วย เราก็เลย
ฆ่าเวลานะ
ไม่ก็อย่างเงี้ยเรากำลังจะฟัง YouTube ในเรื่องที่เป็นประโยชน์ ระหว่างที่เราฟังปกติมันก็จะไม่มีอะไรทำใช่ไหม มันก็ ฟังพอดแคสต์อะไรเงี้ย เราก็นั่งจิ้มไปด้วย พอจิ้มเสร็จเดี๋ยวสักพักเราก็คงจะได้หมีขึ้นมา ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องจิ้มเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่ายิ่งจิ้มมากเนี่ย มันก็จะยิ่งน่ารักมากขึ้น อันนี้ก็คือเพิ่งเริ่มทำหัว เดี๋ยว ถ้าถึงทำตัวแล้วเดี๋ยวจะเรียกมาดูใหม่
จริงๆคือน่าจะใช้เวลาทั้งวันนะในการจิ้มหัวตัว
อืม เขาบอกว่าวิธีทำก็คือต้องจิ้มไปทางเดียวกัน แต่ว่าเมื่อกี้ดูของคนอื่นน่ะ ที่เขาทำกันแบบเป็นพวกมืออาชีพอะเขาจะไม่ใช้โครงแบบนี้นะ แต่คิดว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช้โครงเลยอะ ยิ่งก้อนใหญ่จะยิ่งจิ้มนาน อันนี้ก็จะช่วยย่นระยะเวลาลงไป ตอนนี้ก็คือจากเนี่ยขนฟูๆเงี้ยก็เริ่มแพ็คมากขึ้น แต่เดี๋ยวเราจะทำให้ มันแพ็คมากกว่านี้ ตอนนี้เราก็ทำมาได้ประมาณสิบนาทีนะคะ มันก็แน่นขึ้นละ ตามนี้ เดี๋ยวจะพักไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะทำอันถัดไป อันต่อไปจะทำตัวน้องหมี เราก็อันนี้เริ่มจากเริ่มแรกเลยนะ เราก็คือต้องดึง ตัวเอ่อ วูเนี่ย ตามที่เราต้องการ เราก็มาพัน อันนี้เราก็อยากให้ฟัฟฟี่นิดนึง อ่ะ แต่ว่าต้องแน่ใจด้วยนะว่าเหลือพอสำหรับคนอื่น อ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกัน เราก็ม้วนไปเลย เมื่อกี้เราทำผิดไปหน่อย คือเราไปทิ่มที่โฟม แต่จริงๆอ่ะ คือทิ่มแค่ที่ตัว ของวูก็พอ เพราะฉะนั้นวิธีการทิ่มของเราเนี่ย เราจะทิ่มในแนวตรงอย่างนี้ อันนี้เป็นการเริ่ม ก็คือพอม้วนเสร็จปุ๊บก็ทิ่มไปเรื่อยๆ ทิ่มเพลินๆ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่เสร็จเท่าไหร่แต่ว่าเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บงาน ต่อไปเขาบอกว่า ให้ทำขา wrap the white tube with brown felt and poke until become dense ก็คือทำขากับแขน โอเค ต่อไปทำขากับแขน ตอนนี้เรามาส่วนสุดท้ายของขา ชิ้นที่สี่ ก็ ความแน่นก็ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ ทำไมอันนี้เล็กจัง
เอาหมีไม่มีหางเหรอ
ไม่มี เดี๋ยวทำเองก็ได้ เอาที่เหลือเดี๋ยวมากลม
ไหนอ๋อมันมีแต่ข้างหน้าใช่ไหมไม่มีบอกว่ามีหาง
ๆก็เดี๋ยวปั้นเองก็ได้ อืมเขามีหูให้ด้วยอยู่ในนี้ หูไม่ต้องทำ เขาทำมาให้แล้ว มีหู คือเขาว่าไม่ได้มีหางให้น้องหมี เราก็เลยเติมหางให้น้องหมี
อันนี้คือหางแบบฟูหรือหางแบบเฟิร์ม
เราว่าจะทำแบบฟู แต่ว่าเธอให้ firm ก็ไม่รู้
ฟูก็ได้
หางทำไมต้อง firm แต่เราอยากได้ฟูฟูเนี่ย ประมาณนี้
อันนี้ตัวหรือหัวนะ
อันนี้ตัว
อ๋อโอเค
อันนี้น่าจะเป็นด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า ต่อไปเราจะติดหัวแล้วนะ ตอนนี้เป็นการติดนะคะ ตอนแรกนึกว่าต้องใช้กาวติด แต่ว่ามันสามารถยึดอยู่ด้วยกันได้ ด้วยการทอ ส่วนข้างบนลงไปกับส่วนข้างล่าง เดี๋ยวจะดูว่ามันจะติดแน่นแค่ไหน
เราก็แค่กดย้ำๆลงรอยต่อไป
ติดแล้ว
ตอนนี้หัวติดแล้ว
ไหนทำแบบแดนนี่ควีนให้ดูหน่อย
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องยำๆไปเรื่อยๆ เพื่อให้หัวแน่น ไม่งั้นเดี๋ยว น้องหมีหัวจะหลุดง่ายเกินไป
อุ้งขาให้เป็นทรงหมีหน่อยอันนี้มันเป็นเม็ดถั่วไง หมายถึงมือต้องแบนเงี้ยหรือเท้า อุ้งขาแปลว่าเท้าพูดถึงเท้าถ้าพูดถึงอุ้งมืออุ้งแขนก็คือมือ หรือต้องให้ใช้คำว่าอุ้งตีนหมีถึงจะเข้าใจ เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามันทำอะไรแบบนี้ได้ด้วย เหมือนเธอสักยันต์อยู่เลยลงคาถาอยู่ เนี่ยเท่านี้ก็ติดละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะย้ำๆ
ตอนนี้เรากำลังแปะหน้าน้องหมีลงไปแล้วนะคะ ก็ตรงจมูกจะฟูๆนิดนึง อันนี้เราทำไม่เหมือนแบบ เพราะว่าเราไม่อยากได้หมีหน้ายิ้ม เราชอบหมีหน้าบึ้ง ตอนนี้เราก็แปะตรงแผ่นตรงนี้ให้แน่นๆ ใกล้เสร็จแล้ว พอทำอันนี้เสร็จก็ติดตาก็เสร็จแล้ว
ไหนยิ้มให้กล้องมาเอาหน้าบึ้งอีก
เราว่าเด็กอะตัวฟูแต่ว่าหัวเล็ก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง ทิ่มตัวเด็กให้มัน
อันนี้เหมือนเธอกำลังสักให้เลย ของจริง
เรากำลังทำตัวให้เด็กเล็กลงโดยการจิ้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะแปะ หัวเด็กให้ใหญ่ขึ้นด้วย เพราะว่าตอนนี้เด็กเป็นเด็กหัวเล็ก ตอนนี้เรากำลังติดตากันแล้ว จริงเขามีตามาให้แต่ว่าตานั้นอ่ะมันจะต้อง เออใช้กาวติด เราก็เลยเอา ไหมสีดำมาทำเองเป็นกลุ่มๆแล้วก็มาติด เราก็กำลังจะเย็บตาเข้าไป เราไม่ได้ทำให้ตาตามีในตานะ เพราะว่าอันนั้นจะยากไปหน่อย เสร็จแล้ว ตลกอ่ะ